ขอโทษนะครับ เราจะปิดแล้ว ช่วยล็อกประตูให้ด้วยนะครับ ได้นะครับ ขอบคุณมาก
พูดตามตรง ฉันประหม่าซะแล้ว นึกว่าตัวเองจะมีประสบการณ์มากพอ ที่จะเรียกตัวเองเป็นมือโปรกีฬา แต่ว่าไม่ใช่เลย นักข่าวต่างชาติเคยถามฉันว่า ทำไมคนจีนถึงได้จริงจังเรื่องการเอาชนะถึงขนาดนั้น ฉันตอบ เพราะว่าจิตใจของเราไม่แกร่งพอ ถ้าเรามีความเข้มแข็งภายในจริงๆ การชนะก็จะไม่ใช่ คุณค่าที่แท้จริงของการแข่งขัน รุ่นเราผ่านความลำบากมามาก ไม่ว่าจะทำอะไร เราแบกภาระอันหนักอึ้งไว้เสมอ หมอเคยบอกฉันว่า ฉันมีหัวใจเท่าคนอายุหกสิบ ร่างกายเท่าคนแปดสิบ พี่สาวเคยถามฉัน ว่าฉันจะแบ่งครึ่งชีวิตให้ครอบครัวได้ไหม ความจริงคือ ฉันปล่อยวางไม่ได้ ฉันปล่อยพวกเธอไม่ได้ ฉันปล่อยวอลเล่ไม่ได้ รู้สึกเป็นความรับผิดชอบ ที่ต้องช่วยพวกเธอสนุกกับกีฬา สนุกกับวอลเลย์บอล สาวๆ พรุ่งนี้แมตช์สำคัญ ภาระทั้งหลายจากอดีต ปล่อยคนรุ่นฉันแบกเอาไว้ พวกเธอไปสู้ในวิธีของตนเอง พวกเธอต้องเชิดหน้าเข้าไว้ อย่าได้กังวล ผ่อนคลายทำให้เต็มที่ ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ
ริโอ โอลิมปิก สองพันสิบหก จีนปะทะบราซิล
เบอร์สิบเอ็ด สูหยุนลี่ ตัวบล็อกกลาง เบอร์สิบหก ติงเสีย ตัวเซต เบอร์เก้า จางฉางหนิง ตัวตีหัวเสา เบอร์เจ็ด เว่ยชิวเย่ ตัวเซต เบอร์หนึ่ง หยวนซินเย่ ตัวบล็อกกลาง เบอร์หก กงเสียงอยู่ ตัวตีตรงข้าม เบอร์สิบเจ็ด หยางนิ่ง ตัวบล็อกกลาง เบอร์สิบสอง ลุ่ยรั่วฉี ตัวตีหัวเสา เบอร์สิบห้า ลิลลี่ ลิเบโร เบอร์สิบ หลิวเสี่ยวถง ตัวตีหัวเสา เบอร์สองจูถิงตัวตีหัวเสา
สู้เขา สู้เขา สู้เขา
ฟาเบียนาตัวตีหัวเสา ลูซินี่ตัวบล็อกกลางเฟอร์การเร่ตัวตีหัวเสาไทซ่าตัวบล็อกกลางนาทาเลียตัวตีหัวเสาแจ็คลีนตัวตีหัวเสา โฮเซ่โรเบโตกิมาเรสหัวหน้าโค้ช
เกมแรกวันนี้จะยากมากเลยนะ แต่ไม่เป็นไร ดูสิ พวกเขาฮึกเหิมขนาดไหน พวกนั้นเตรียมมาเล่นแค่สามเซต แต่ว่าฉัน ฉันวางแผนสำหรับวันนี้เอาไว้แล้ว อดทนไว้ ถ้าเรายื้อเอาไว้จนเซตห้าได้ เราก็มีโอกาสชนะ มาเร็ว
มา
มา
หนึ่งสองลุย
หนึ่งสองลุย
นี่ไม่ใช่ปิงปองนะกลับบ้านไปอะหมวย
กลับบ้านไป นี่คือการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงในริโอโอลิมปิก สองพันสิบหก ระหว่างจีนและบราซิล ปัจจุบันบราซิลคือที่หนึ่งของโลกแถมเล่นในบ้านตัวเอง คงนึกออกว่าเสียงเชียร์ในสนามจะกึกก้องขนาดไหน ในแง่สถิติแพ้ชนะตั้งแต่ปี สองพันแปด บราซิลถือว่าได้เปรียบโดยสิ้นเชิง ผมว่างานนี้คงเป็นแมตช์อำลาของจีนที่ริโอนี่แหละครับ
เออเอาใหม่เอาใหม่
ดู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 
ไปดี ดีมาก
เยี่ยม
ใช่ เยี่ยมเลย อย่าไปฟัง มีสมาธิกับการตั้งรับ
ผมว่าตราบใดที่จีนเล่นพอสูสี แฟนๆคงจะยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ตาม บราซิลบล็อกได้แต้มครับ
เยี่ยมเย้
ป้องกันให้ดี
เฮ้ย
บราซิลตบเก็บแต้มจากแดนสองครับ ผมชื่อทีมสยบโลกเลย
เย้เย้
จีนเริ่มเกมไม่ค่อยดีนะครับ บราซิลแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด แถมผู้เล่นยังเก่งรอบด้านอีก
ถ้าเราคอยกดดันเรื่อยๆแล้วก็
พวกเขาเสิร์ฟแรงมากครับ
จะดีมากเลยนะ
ทำให้เรารับลูกเป๋ไปหมดเลย เราโดนต้อนเกินไปด้วยสองยอดตัวบล็อกระดับโลก ตอนนี้บราซิลคลุมหน้าเน็ตไว้หมดแล้วครับ
พวกนั้นเร่งเครื่องไวเกินไป ไม่ใช่เรื่องดีแน่ เราต้องอย่าปล่อยให้พวกเขาคุมจังหวะหมด หาจังหวะเราบ้างสิ เข้าใจไหม คุมจังหวะให้ได้
มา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 ทุกคน
หนึ่งสองลุย
หนึ่งสองลุย
ปิดเซตให้ได้นะ เซตที่สอง
เซตนี้เป็นเซตสำคัญของทั้งสองทีมโดยเฉพาะทีมจีนนะครับ
เดี๋ยวรับเป็นลูกซีผิง
ขอข้อมูลจำนวนมา
ลงครับเบอร์สิบสองฝั่งนั้นนำเกมรุกลูกทะแยงเขาดีมากๆเลยล่ะครับ
ดีดีดี
เยี่ยมเยี่ยมเลย
วิลลี่ วิลลี่ตามเข้าไว้ บล็อกลูกทะแยงให้ได้ แดนหกนะ
ค่ะ
โค้ชหลางบอกกลยุทธ์ให้กับช้างหนิงเธออาจจะมองหาจุดอ่อนอยู่
เร็ว
ดิ
โอ้
เธอเล็งไปที่นาตาเลียในแดน
บอลหน่อย
เยี่ยมยอด
หกครับ
เย้
ไม่ต้องเร่ง
เลย
ตอนนี้บราซิลพลาดแล้ว ช้างหนิงเสิร์ฟแดนหกอีกบราซิลรับลูกพลาดอีกแล้วครับ
เยี่ยม เลยเลย
ดี
จีนได้หนึ่งแต้มจากลูกหยอด
อย่างนั้นแหละดีแล้วอย่ายอมให้เขาเข้ามาตรงนั้น
หลางผิงเจอจุดอ่อนคู่ต่อสู้แล้ว
โอ้เยี่ยมเลย
ดี เร่งเครื่องได้แล้ว ว้าว
จีนเปิดเซตสองได้อย่างยอดเยี่ยมโค้ชหลางเปลี่ยนกลยุทธ์ตลอดเวลาครับ
เอาบอลให้ดีนะเข้าใจไหม
อย่างนั้นแหละดีมาก
จีนเสิร์ฟโต้การบุกของบราซิล
ดี
เทียบการเล่นของจีนจากเซตที่แล้วดูเปลี่ยนไปเป็นคนละทีมเลยครับ เยี่ยมมากครับขิงกระโดดสูงตบได้เยี่ยมคว้าอีกหนึ่งแต้มครับ สองทีมกลับมาอยู่จุดเริ่มต้นเดียวกันอีกครั้งครับ
ชิวเย่และฉางหนิงเริ่มเปิดเกม โดดไวไป
ลาออย
ชิวเย่เซตให้ไว
สุดยอดยานี่ตบได้สวยมากครับ
เป็นลูกหยอดบ้างสิ
จีนเล่นแบบไม่เกรงกลัวเลย
เอาเลยพิงเยี่ยมมาก
นั่นแหละอย่างนั้นล่ะ
เปลี่ยนแดนรับสามตีจากแดนหน้า บอกเสี่ยวถงเตรียมตัว
ทำดีมาก ตีเริ่มเหนื่อยแล้วเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันเขาจะหมดเอง
เมื่อชี้หมดแรงแล้วโค้ชหลางขอเปลี่ยนตัวครับ ผู้เล่นที่ลงมาแทนคือเสี่ยวถง
ไปกันนะ ยังไม่มีข้อมูลเธอเลยครับ
เธอไม่ค่อยได้ลงมามากนัก
ชิวเย่ไวกว่านี้
เสี่ยวถงตอบแล้วเธอเป็นความเซอร์ไพรส์ของเรา
ว่าแล้ว
ไม่เป็นไรตามบอลหน่อยก็โอเคแล้ว
ทุกคน ทำลายการโจมตีของบราซิลจนหมดเลย หลางผิงร่ายมนต์อีกครั้ง ถ้าชั่วโมงที่แล้วผมบอกคุณว่าฝ่ายจีนจะขึ้นนำสองต่อหนึ่งผมไม่มีใครเชื่อผมแน่
โอ้
เยี่ยมมาก
ตบเลย
ดี
เซตที่ห้
เซตสุดท้ายแล้วทีมบราซิลกดดันเพราะเป็นเจ้าถิ่น
ฉันอยากกรอกน้ำใส่พวกเธอจริงๆเลยรู้ไหมเนี่ย
ปล่อยวางอย่ามัวคิดเยอะอดทนกับการรุก โดนตีกลับก็บล็อกให้ไว
ทีมเราแข็งแกร่งกว่าเห็นเห็นพระเจ้าจะตอบแทนความทุ่มเทของเราใส่อย่าได้ยั้ง
อย่าเปิดโอกาสให้พวกนั้น พวกเราต้องอย่าเสียใจภายหลัง
กดพวกนั้นให้จมดิน
เข้าใจไหมหนึ่งสอง
หนึ่งสองลุย
ทุกท่านครับเรามาถึงเซตที่ห้ากันแล้วสนามกำลังร้อนระอุเลยเสียงเชียร์ดังทะลุหลังคาไปแล้วผมไม่เคยพากย์และตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลยเกมสุดท้ายเราต้องการแค่สิบห้าแต้มใครก็มีสิทธิ์ชนะได้ทั้งนั้นครับ
ทุกคนอยากพูดอะไรพูดมาเลย อย่าเสียใจภายหลัง โอเคไหม
ตบแล้วสวยมากครับ
พวกเธอยังมีโอกาส แต่เป็นโอลิมปิกสุดท้ายของฉัน
มาเอาเลย
ขอเริ่มที่ฉันก่อนฉันเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
วู้เย้
ฉันเครียดมากที่ต้องเปิดเกมพรุ่งนี้ เพราะไม่อยากให้ทุกคนผิดหวัง ฉันสัญญาว่าจะสู้เท่าที่ไหว
ติงเสียวโจมตีลูกแรกได้แต้มครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ใช่สุดยอด
ฉันโดดไวเกินไปตลอดแรงตบก็น้อยด้วย
บราซิลโจมตีได้แรงมากเซฟได้ครับ
จะระวังไม่ให้พลาด เธอเซตมาฉันก็จะตบ
ช้างหนิงตบได้สวยได้แต้มครับ
ในแมตช์ที่แล้ว จังหวะฉันไม่ค่อยดี บล็อกทีไรก็ทำลูกหลุดมือไปหมด
เอาเลย
เย่ เธอเก่งเรื่องเก็บอารมณ์ ควรปลดปล่อยออกมาบ้างนะ
ดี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 
ชิวเย่เซตได้ยอดเยี่ยมมากครับเย่ตบ
เยี่ยม
ทิ้งตบอีกทีครับจีนได้แต้ม
ว้าวเยี่ยมเลย
ชื่อฉันอยู่ชื่อสุดท้ายของทีม แต่ก็เล่นไม่ค่อยดีมาตลอดเลยอะ
อย่าคิดมากเธออยู่ที่นี่แล้ว สู้ให้เต็มที่ฉันจะหนุนเธอเอง
ดู ฉันผ่าตัดหัวใจมาสองครั้งไม่รู้ร่างกายทนได้ขนาดไหน
ตอนนี้บอลโต้ไปมาไม่หยุดเลยครับ
แต่ตราบใดที่อยู่ในสนามฉันจะทุ่มให้สุดตัว
ไม่เป็นไรรั่วฉี มือตีทั้งสี่จะลุยไปด้วยกัน
จีนโจมตีจากหลายมุมครับพวกเขาคุมเกมนี้อยู่หมัดแล้ว
ดีดีดีทำได้แล้วนะ
ใช่แล้วฉันจะคุมบอลให้เอง
การตั้งรับของลิลลี่เด็ดเดี่ยวมากครับถึงงัดได้ทุกลูกเลย จีนกลับมาได้เปรียบในเกมนี้แล้วบราซิลหยอดลูกสูงเหนือเน็ต
ดี
โอ้เยี่ยมเลย
ยอดเลย
ทำดีมาก
ใช่
จีนรัวตัวเข้าเกมรุก ทิ้งตบจากแดนสี่ลูกลงครับ
ส่งกลับไป
ได้อีกแล้ว
กรรมการเป่าให้ออก
เอ้าอะไรเนี่ย
โค้ชหลางร้องขอท้าดูภาพมารอดูผลกันครับ ลูกลงครับการท้าของจีนเป็นผล
เบอร์สองอยู่ในแถวหลังจุดอ่อนเธอคือการตั้งรับเล็งที่เธอไว้นะ
ระวัง
บราซิลพุ่งเป้าไปที่ถิงและกำลังใช้โอกาสนี้เบรกจังหวะของจีนครับ
ทิ้ง จากผู้เล่นทั้งหมดที่ฉันฝึกมา เธอเก่งที่สุด ฉันภูมิใจในตัวเธอ เธอไม่จำเป็นต้องเป็นฉัน เป็นตัวเธอเองนี่แหละ
บราซิลเสิร์ฟ เสี่ยวถงรับไม่ได้ครับ
ส่งไป
ถิงก็รับผ่านสายบล็อกไม่มีใครหยุดเธอได้
ยอด
บราซิลรับลูกปลิวไปเลยหมดสิทธิ์โต้กลับอีกแล้วครับ
ตามหน่อย
ถิงทำแต้มได้อีกครั้ง โค้ชหลางกำลังขอเปลี่ยนตัวครับ รั่วฉีผู้เล่นมากประสบการณ์ลงมาแทนให้ถิงได้พักบ้าง รั่วฉีทำให้ทีมเข้าที่อีกครั้ง บราซิลตีตื้นขึ้นมา สิบสองต่อสิบสาม แล้วครับ
ไม่ได้
เสิร์ฟติดเน็ตครับ match point สำหรับจีน
สู้สู้
จีนมีลุ้นเฉียดทีมเบอร์หนึ่งของโลกแล้ว ตอนนี้บราซิลหวังใช้เสียงเชียร์จากฝูงชนข่มขวัญทีมจีนครับลูกตบจากแดนสาม บราซิลได้แต้ม สิบสี่ต่อสิบสาม ครับ โค้ชหลางขอเวลานอก
อยากจะเล่นยังไงต่อ
ทิ้งอยู่ด้านหลังมีแต่โดนโจมตีฉันจะเซตให้หยุนลี่เซฟไว้ก่อน
กล้าๆหน่อยนี่นาทีของเรานะอย่ามัวเล่นเซฟเตรียมตัวนะแสดงศักยภาพออกมา
ค่ะ หนึ่งสองสาม
ผู้ชมทางบ้านครับ
สามลุย
นี่คือแต้มชี้ชะตาแล้ว ยุลลี่กับชิวเย่เคยอยู่ทีมเดียวกันพวกเธอเข้าขากันดีมากครับวันนี้ถิงเล่นได้ดีเป็นพิเศษแต่ว่าตอนนี้เธออยู่แดนหลังส่งบอลให้เธอเนี่ยถือว่าเสี่ยงมากครับตอนนี้บราซิลเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เรามาคอยดูกันต่อไปครับ ทางถิงรับได้ดี ยุลลี่วิ่งออกมาแล้วโจมตีด้วยเซตหลังแบบชิวเย่กับยุลลี่ได้ผลมานักต่อนัก ตอนหน้ายุลลี่คือตัวบล็อกกลางมือดีที่สุดครับ ไม่อยากเชื่อชิวเย่เซตบอลเข้าแดนสาม รุกหลังจากถิง
สองวันหลังจากนั้น จีนเอาชนะเนเธอร์แลนด์ สามต่อหนึ่ง เซตในรอบรองชนะเลิศ สี่วันต่อมา จีนชนะเซอร์เบีย สามต่อหนึ่ง เซต คว้าเหรียญทองโอลิมปิกส์ได้อีกครั้ง เออ ว่าไง เออเหรอ เออ <laughs> เออ <laughs>